สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายสิพามาเบิ่งฟักหอมค่ะ ฟักหอมหน่วยใหญ่ๆค่ะ สองหน่วยติดกันเลยค่ะ ฟักหอมหญ้าค่ะ ย่าบอกว่าบ่ได้ปลูกค่ะ เห็นต้นเพิ่นเกิดขึ้นมาค่ะ ตอนแรกย่าบอกว่านึกว่าเป็นต้นแตงค่ะ พอเพิ่นออกหน่วยออกมาเนาะค่ะ เป็นต้นฟักหอมเนาะค่ะ ย่าบอกว่าได้หกหน่วยค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะหกหน่วย เอาไปกินแล้วสามหน่วยค่ะย่าบอก ก็เหลืออยู่สามหน่วยค่ะ เหลืออยู่สามหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะ อันนี้ดอกเพิ่นค่ะยังหลายอยู่ค่ะดอกเพิ่น เครือเพิ่นก็เลื้อยขึ้นยาวๆค่ะ ดอกก็ยังหลายดอกเลยค่ะ เครือเพิ่นเลื้อยขึ้นหาแสงแดดเนาะค่ะ ขึ้นคุ้มหลังคาบ้านเลยค่ะ ได้ห้าเดือนแล้วค่ะฟักต้นนี้ พุ่นน่ะค่ะเพิ่นเลื้อยขึ้นเนาะค่ะ พุ่นเครือเพิ่นค่ะหลายเลยค่ะเครือ อันนี้หน่วยที่สามค่ะ หน่วยที่สามก็หน่วยใหญ่ค่ะ ย่าเอาเสือกฟางผูกไว้กับเสาเนาะค่ะ หน่วยเพิ่นใหญ่ค่ะ ย้านหน่วยเพิ่นหลุดลงมาเนาะค่ะ ย่าก็เลยผูกไว้ค่ะ อันนี้ค่ะต้นเพิ่นค่ะทุกคน ต้นเพิ่นก็มีต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะต้นเดียวเพิ่นก็เลื้อยขึ้นไปค่ะ เลื้อยขึ้นไปยาวหลายค่ะ พุ่นน่ะค่ะเลื้อยขึ้นไป เลื้อยหาแสงแดดค่ะ ขึ้นคุ้มหลังคาบ้านเลยค่ะ ต้นเดียวเนาะค่ะ ที่นี่แม่สายก็สิตัดไปโคราชเนาะค่ะ แม่สายสิกลับโคราชมื้อนี้ค่ะ หน่วยนี้เพิ่นอยู่คู่กันสองหน่วยตัดยากค่ะ แม่สายก็เลยตัดสั้นเนาะค่ะ บ่ได้ตัดขวนยาวเลยค่ะหน่วยนี้ หน่วยเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะค่ะ แบบหนักเลยค่ะ หนักอึ้งเลยค่ะ ที่นี่แม่สายก็สิไปตัดเอาอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ หน่วยนี้เพิ่นก็อยู่หน่วยเดียวเนาะค่ะ ก็สิตัดเอาขวนยาวค่ะ หน่วยนี้ก็ตัดง่ายเนาะค่ะ เพิ่นอยู่หน่วยเดียวค่ะ ตัดมาได้แล้วค่ะ หน่วยนี้ก็หน่วยใหญ่คือกันค่ะ หนักคือกันค่ะ อันนี้หน่วยที่เหลือเนาะค่ะ เอาไว้ค่าต้นเพิ่นค่ะ เหลือหน่วยหนึ่งก็หน่วยใหญ่ค่ะ แล้วก็ดอกเพิ่นก็ยังเหลือหลายเลยค่ะ ดอกเพิ่น นี่ค่ะ ดอกเพิ่นก็ยังสิได้กินอีกหลายหน่วยเนาะค่ะ เพิ่นก็เพิ่งได้ห้าเดือนค่ะ พุ่นค่ะดอกเพิ่น อันนี้หน่วยน้อยค่ะ เพิ่นกำลังสิติดเนาะค่ะหน่วยนี้ กำลังสิติดค่ะ เหลือหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ เอาไว้ติดต้นเพิ่นค่ะ แม่สายก็สิเอาไปโคราชสองหน่วยเนาะค่ะ แม่สายสิกลับโคราชค่ะ ก็ได้ฟักสองหน่วยใหญ่เนาะค่ะ กลับโคราช เอาไปแบ่งเพื่อนนำค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ